และแล้วครับ วันที่ไม่คิดว่าผมต้องมานั่งซ่อมคอม ก็ มาถึง เห็นไฟสีส้มนี้ไหมครับ ก็คือไฟจากเมนบอร์ดนะครับ ที่มันบ่งบอกว่า อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับช่องใส่แรมหรือว่าแรมนะครับ คอมผมก็ นะครับ เปิดไม่ติดเลย ติดแต่ไฟ โถ่เอ้ย ผมจะตื่นขึ้นมาทำงานนะครับ ตอน 7 โมงเช้า เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราลองไปดูกันครับว่ามันเป็นอะไร ผมจะเปิดเข้าไปข้างในนะครับ คอมผมก็ เก่าๆแล้วนะฮะ ใครที่อยากรู้สเปคนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ถามกันได้นะครับ วันนี้อาจจะไม่มีคลิปเกมนะครับ เป็นคลิปซ่อมคอมนะฮะ ซึ่งต้องบอกว่า เวลาผมปิดอ่ะ นี่คุณเห็นปุ่ม ผมพยายามปิด นี่ผมใช้แรงแบบ แรงมาก มันก็ยังไม่ปิด คือมันก็แก่แล้วนะฮะคอมเครื่องเนี่ย เหมือนกับคน เหมือนกับเจ้าของมัน ไม่ยอมปิด ผมดันสุดแรงเกิด ผมจะถอดแรมออกมานะครับ ก็คือมาปิด ตรงปุ่มนี้ นะฮะ ทุกคนอย่าไปสนใจฝุ่นนะ ฝุ่นเส้นคงเส้นขนเส้นผมนะครับ แล้วก็จะถอดแรมออกมานะฮะ จะถอดแรมออกมา นี่นะครับก็เป็น แรมของผม นะครับ นี่นะฮะ แรม ก็ตัวละ8จิกนะครับ ตัวละ8จิก 2 ตัวก็16นะครับ ผมก็ได้ทำการเป่านะครับ เป่าแล้วแหละ ใช้ปากเป่านะฮะ แล้วก็เช็ด แรม กับเสื้อนะครับ เช็ดแรมกับเสื้อ อย่างนี้นะฮะ เสร็จปุ๊บ ผมก็ เอามันเข้าไป ก็คือให้คำว่า แล้วก็เสียบมันเข้าไปเดี๋ยวผมจะลองสลับนะครับ ตอนแรกผมจะใส่เป็นช่องแรกนะ แต่ผมจะขยับมาเป็นช่องที่2นะครับ กับช่องที่4นะฮะ ตอนแรกผมใส่ช่องที่1กับช่องที่3นะครับ เลขคี่นะ เดี๋ยวผมจะลองใส่เลขคู่บ้างนะครับ ใส่ให้เข้าไปดังแกล็บ แบบนี้นะฮะ แกล็บที่แบบว่าไม่ใช่หักนะ <laughs> อย่าเข้าใจผิดนะ นี่ฮะ อุ้ย พังปะเนี่ย ผมมีข้อสงสัยอย่างหนึ่งคือแรมผมอาจจะเสียนะครับ 1 แล้วก็ 2 เมนบอร์ดอาจจะเสียหรือไม่ก็ อย่างที่3ก็คือ CMOS นะครับ อาจจะต้องเคลียร์ BIOS ของเมนบอร์ดนะฮะ บางคนอาจจะรู้นะครับ โอ้โห แต่พัดลมคือฝุ่น เยอะมาก เดี๋ยวมาดูครับผมไฟสีส้มขึ้นมา ไม่ติด ผมว่าผมได้เคลียร์ BIOS แน่ แบบนี้นะครับ ก็ วันนี้อาจจะไม่มีคลิป แล้วก็อาจจะไม่ได้ทำงาน ผมตั้งใจว่าจะ live stream 3 ช่วงเวลาเหมือนกับเมื่อวาน นะครับ ก็ ไม่ติด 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 เศร้า คอมมันแก่แล้วครับ เดี๋ยวผมขอ ซ่อมคอมก่อนนะครับ และเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปไว้ในชุมชนนะครับ ถ้าใครอยากดูนะฮะ เผลอๆวันนี้อาจจะไม่มี stream เพราะว่าคอมผมมันเปิดไม่ติดแล้ว นะครับ ยังไงก็ ให้กำลังใจผมด้วยนะครับผม หรือว่าใครอยากดูคลิปตอนซ่อมก็คอมเมนต์ได้นะฮะ แต่คงไม่มีหรอกครับผม เพราะว่าผมถ่ายคนเดียวไง ไม่มีขาตั้งกล้องด้วยนะครับ เจอกันครับ ไม่รู้วันไหน ถ้าผมซ่อมเสร็จไวก็ อาจจะเจอกันไวนะครับ ขอโทษทุกคนด้วยนะครับ